Pom พาปรุงสวัสดีจ้าพี่ๆจ้ามื้อนี้พาเข้าครัวนะคะ ไปเฮ็ดไข่พะโล้ขาหมูกันค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำไข่พะโล้ขาหมูนุ่มๆหอมเครื่องเทศ เขาเฮ็ดกันจั่งใดเข้าครัวไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า
ผงพะโล้นะจ๊ะเด้อ ใส่2ห่อนะจ๊ะ ห่อละ5 บาทใส่ให้หมดเลยใส่ไปเลยจ้ะห่อ5 บาทตามด้วยซีอิ๊วดำจ้ะนิดนึงพอค่ะ ได้มาแล้วจ้า พะโล้ขาหมูนะคะใส่ไข่ด้วย Pom ใช้ไข่เบอร์1นะคะแล้วก็จะไข่ขาหมูเลาะหนังนะคะ Pom ใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะเขาสิมาซิมรสชาติกันเลยค่ะว่ารสชาติพะโล้ของ Pom เป็นจังใดค่ะ หมุนจานให้ดูค่ะนี่พะโล้เน้นๆนะคะ ขาหมูเน้นๆค่ะไข่ใบใหญ่ๆเลยจ้าแล้ว Pom ก็เฮ็ดน้ำพริกเองนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำพริกนะคะ Pom ใส่น้ำบักคาน้ำปลาแท้นะคะน้ำตาลแล้วก็ผมที่ใส่ตัวนี้นะคะ พริกแล้วก็มะนาวแค่นั้นพอค่ะ มาชิมกันดูเลยจ้ารสชาติเป็นยังไงค่ะ เอาชิมหน่อยๆก่อน แล้วก็ตามด้วย น้ำพริก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเข้ากันดี หมูมีความนุ่มหอม เครื่องเทศที่ Pom ใส่ลงไปนะคะเข้าในเนื้อหมูหมดเลยแล้วก็นัวค่ะ มีกลิ่นของ กระเทียม เม็ดพริกไทยรากผักชี เม็ดผักชีค่ะที่ Pom ใส่ลงไปจะค่ะ เครื่องพะโล้ มีกลิ่นของอบเชยนี่หอมมากๆเลยจ้ะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง Pom บ่ใส่หลายนะคะ หมูที่นุ่มค่ะนุ่มแล้วก็นัวยิ่งเข้ากันกับน้ำพริกนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง รสชาติใส่ได้เลยค่ะ พะโล้นะคะเฮ็ดหม้อใหญ่ๆแช่ตู้เย็นทั้งแซ่บค่ะไว้เป็นอาทิตย์ทั้งแซ่บหลายค่ะ น้ำซุปน้ำซับมันสิซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ไข่นัวมากยิ่งขึ้นค่ะ หมูนุ่มเปื่อย หอมหอมเครื่องเทศค่ะ เดี๋ยวมาซิมไข่ ไข่พะโล้ ผมใส่ไข่ไก่เบอร์1นะคะ ผู้ใดใส่ไข่เป็ดก็ได้ แต่ว่าไข่เป็ดหาบ่ได้ใส่ไข่ไก่แทนค่ะ หมูนิ่ม เด้ง ยำถึกหนังหมูเลยค่ะหอม กรอบกรุบกรับ ชิ้นไข่ ไข่แบบ ไข่ที่นัว นัวหอม ไข่หน่วยใหญ่หนึ่งหน่วยใหญ่ดีนะคะ นัวน้ำซุปมันเข้าไปข้างในค่ะนัวมากเลยไข่ กินกับน้ำจิ้มนี่แซ่บ รสชาติโอเคผ่านค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ หมูช่วงนี้ราคาบ่แพงปานใดเราสามารถเฮ็ดเป็นกับข้าวติดตู้เย็นไว้ได้เลย ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ โอเคผ่านทุกอย่างแล้วค่ะน้ำซุปก็แซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บ เมนูนี่แบบ สุดยอดเลยค่ะ คลิปนี้ Pom ต้องลาไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง Pom พาปรุงในช่อง YouTube นะคะแล้วก็ Facebook Profile ค่ะ Pom ค่ะอุ่นแอร์รักนะคะคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ